เราทุกคนนะครับล้วนเกิดมาต้องฝันกันทั้งนั้น มีเพียงบางคนเท่านั้นนะครับที่สามารถจำความฝันได้ว่าเมื่อคืนนี้ฝันอะไรไปและเชื่อไหมครับว่าความฝันทุกอย่างนั้นมันมีความหมายด้วยฮะ สวัสดีครับผม PjMok Channel วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องของความฝันในเชิงของจิตวิทยากัน ใครเคยฝันอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เพื่อมาแชร์ประสบการณ์กันว่าผู้ชมนั้นเคยฝันกี่แบบกี่อย่างกันบ้าง ว่าแต่ความฝันวันนี้จะมีอะไรบ้างฝากกดไลค์กดแชร์ไปตามรับฟังและรับชมกันได้เลยฮะฝันที่1ครับฝันว่าตกจากที่สูง เชื่อไหมครับว่าในทางจิตวิทยาเนี่ยการฝันว่าตกจากที่สูงนั้นมันแบ่งออกเป็น2อย่างด้วยกันครับอันดับแรกมันมีความหมายว่าเราเนี่ยกำลังอยู่ในภาวะที่เครียดหนักมากมีบางสิ่งบางอย่างซ่อนอยู่ภายใต้จิตใจและ2ฮะเป็นภาวะที่ร่างกายโดยเฉพาะหัวใจเกิดการอ่อนแอเต้นอ่อนแอมากจนถึงขั้นแบบเราจะตายแล้วและร่างกายครับมันฉลาดมากเมื่อมันรู้ว่าเรากำลังจะตายร่างกายเนี่ยมันก็เลยสั่งให้เราเนี่ยรีบฝันว่าตัวเองกำลังจะตกจากที่สูงเพื่อให้ร่างกายของเราครับมันเกิดการกระตุ้นเพื่อที่จะสะดุ้งตื่นขึ้นมานั่นเองจะได้ไม่ตายฮะ 2. ฝันว่าเราบินได้เหาะได้เดินกลางอากาศได้หรือเกี่ยวกับโมเมนต์ไร้แรงโน้มถ่วงมันมีความหมายเอาไว้อย่างนี้นะครับว่าใครที่ฝันแบบนี้มันแปลว่าเราครับมีความสุขมากไม่มีเรื่องอะไรให้ต้องคิดชีวิตโคตรมีความสุขเลยดังนั้นเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยร่างกายเรามันก็เลยแบบปล่อยวางเราก็เลยแบบลอยตัวแล้วก็เลย flow ขึ้นไปนั่นเองฮะอันนี้ไม่มีอะไรมากดังนั้นใครฝันแบบนี้บ่อยๆแสดงว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่โคตรมีความสุขมากๆเลยก็ว่าได้นะฮะ 3. ฝันว่าตัวเองเนี่ยแก้ผ้าล่อนจ้อนกลางพื้นที่สาธารณะผมเชื่อว่าหลายคนก็คงเคยเป็นนะแบบจู่ๆก็ไปฝันว่าตัวเองเนี่ยอารมณ์ไป outdoor ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราหลายคนก็จะบอกว่าเฮ้ยทำไมฉันลามกจังซึ่งความเป็นจริงแล้วเราไม่ได้ลามกครับการฝันว่าเราแก้ผ้าล่อนจ้อนในที่สาธารณะเนี่ยมันแปลว่าเราฮะมีเรื่องปกปิดในใจหรือว่าไปทำอะไรที่ผิดมาแล้วรู้สึกว่ามีผลที่อันตรายต่อชีวิตหรือว่าความเป็นอยู่และไม่กล้าที่จะบอกใครดังนั้นเนี่ยการฝันแบบนี้ก็อาจจะเป็นการที่จะระบายความเจ็บปวดภายใต้จิตใจของเรานั่นเองฮะฝันที่4ฮะฝันว่าตัวเองเนี่ยไปทำงานสายไปโรงเรียนสายหรือว่าไปทำอะไรบางอย่างสายหรือว่าเลทในทางจิตวิทยาครับมันหมายถึงการที่เราเนี่ยกำลังเป็นห่วงในเรื่องความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งอยู่แบบมากๆเลยกลัวว่าแบบจะเสียเขาไปหรือว่ากลัวว่าตัวเราจะเกิดปัญหาถ้าหากว่าเรารักษาความสัมพันธ์อันนั้นไว้ได้ไม่ดีพอดังนั้นการที่เราฝันว่าเรามาสายเนี่ยมันก็เป็นฟีลแบบว่าเราได้ทำโอกาสนั้นพลาดไปแล้วฮะแต่ก็อย่าคิดมากนะมันเป็นแค่ความฝันฮะมันไม่ใช่เป็นของจริงเนาะ5ครับฝันว่าถูกไล่ล่าไอ้ฝันว่าถูกไล่ล่าเดี๋ยวผมเชื่อว่าหลายคนเป็นบ่อยเช่นงูแบบเต็มที่เลยงูไล่ตัวเรามีสัตว์ประหลาดไล่เขมือบหัวเราหรือว่าแบบถูกฆาตกรไล่ฆ่าอะไรอย่างเงี้ยในทางจิตวิทยาครับมันมีความหมายเอาไว้ว่า เราเนี่ยกำลังจะพยายามหนีบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นจริงในชีวิตประจำวันของเราและเราเนี่ยไม่อาจที่จะหนีมันได้ต้องเผชิญหน้ามันอย่างแน่นอนทำให้เราครับเกิดความวิตกกังวลว่าฉันต้องเป็นแบบ be loser แน่เลยคือตัวอาจจะเป็นผู้แพ้อะไรอย่างเงี้ยเอาง่ายๆคือมีปัญหาอยู่ตรงหน้าแต่ไม่กล้าเผชิญฮะที่สำคัญเนี่ยปัญหาบางอย่างรู้ว่ามีปัญหานะแต่ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ก็เลยเอาไปคิดมากเอาไปฝันนี่แหละฮะที่มาเลยว่าทำไมเราถึงฝันว่ามีบางอย่างไล่ล่าเราฝันที่6ฮะฝันว่าเป็นตะคริวหรือว่าเป็นจริงๆตอนระหว่างที่นอนอยู่ตามหลักจิตวิทยาครับอธิบายไว้อย่างชัดเจนเลยว่าการที่เราเป็นตะคริวตอนที่เรากำลังนอนสบายๆอยู่นั้นเนี่ยอาจจะเกิดจาก1ฮะเราแบบดื่มน้ำน้อยไม่ค่อยดื่มน้ำหรือว่าตอนที่เรากำลังนอนเนี่ยดันไปนอนท่าแปลกๆเช่นนอนท่าไขว่ห้างอะไรประมาณนี้หรือเกิดจากการ react ของร่างกายฮะหรือว่าภาวะที่หลอดเลือดแดงของเราเนี่ยเกิดการตีบตันทำให้เรารีบตื่นนอนขึ้นมาเพื่อเช็คตัวเองครับว่าเฮ้ยถ้าไม่รีบเช็คเนี่ยจะไปแล้วนะให้รีบตื่นมาดูแลตัวเองก่อนนี่แหละที่มาเลยอาจารย์จะบอกได้ว่าเหตุการณ์เหล่านี้ร่างกายฉลาดมากเลยก็ว่าได้นะฮะมีระบบ healthy safety ด้วยฝันที่7ครับฝันว่าตัวเองเนี่ยจมน้ำการที่เราฝันว่าตัวเองจมน้ำมันแปลว่าตัวเราครับกำลังเจอเรื่องอึดอัดใจรู้สึกไม่สบายใจเป็นช่วงเวลาที่มีเรื่องราวหลายๆเรื่องเข้ามาพร้อมๆกันและเราเนี่ยไม่สามารถหาทางออกได้ที่สำคัญเนี่ยยังมีเรื่องราวความยุ่งเหยิงของชีวิตเข้ามาเรื่อยๆดังนั้นอาจจะบอกได้ว่าใครก็ตามที่ฝันบ่อยๆนะครับว่าตัวเองจมน้ำเนี่ยก็อาจจะบอกได้ว่ากำลังระแวงกับปัญหาบางอย่างที่รู้แหละว่าอีกไม่นานเนี่ยมันจะต้องเกิดขึ้นอีกครั้งอย่างแน่นอนฝันที่8ครับฝันว่าตัวเองเนี่ยกำลังจะตายการที่เราฝันว่าตัวเองกำลังจะสู่ขิตหรือว่าจะสู่สุคติหรือว่าจะตายเนี่ยนะครับมันแปลว่าตัวเราฮะกำลังเจอเรื่องราวบางอย่างที่รู้สึกว่ามันเครียดกังวลแพนิคแล้วก็อาจจะมีความคิดเชิงลบผสมอยู่ด้วยซึ่งมันเป็นความคิดที่เราเนี่ยแทบจะไม่รู้ตัวเองเลยว่าเรากำลังคิดเรื่องนี้อยู่เอาง่ายๆสมองเราเนี่ยอาจจะไม่รู้ตัวนะครับว่าคิดเรื่องนี้อยู่แต่ว่าจิตใจเนี่ยมันรู้ว่าเฮ้ยมันเครียดเรื่องนี้อยู่ทำไมสมองแกไม่รู้วะประมาณนี้ฮะอย่างที่รู้กันนะครับว่าการฝันเนี่ยมันคือการบรรเทาความเจ็บปวดของจิตใจดังนั้นเนี่ยเมื่อเราฝันแบบนี้แสดงว่าจิตใจมันรู้นะฮะว่ามันมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นเพียงแค่ว่าเราเนี่ยไม่รู้ตัวเท่านั้นเองฮะฝันที่9ฝันว่าไปติดกับดักบางอย่างฮะการที่เราฝันว่าเราเนี่ยไปติดกับดักมันแปลว่าตัวเราครับกำลังเกิดอาการกลัวกับอะไรบางอย่างทางที่เป็นปัญหาที่เรารู้ตัวกับปัญหาที่เราคาดว่าเราไม่รู้ตัวผสมผสมกันทำให้เมื่อเราครับมี2อย่างมารวมกันเนี่ยเกิดอาการงุนงงครับร่างกายของเราเนี่ยมันก็เลยเกิดอาการแปรปรวนและไม่รู้ว่าจะหาทางออกจากมันยังไงเมื่อร่างกายมันไม่รู้เนี่ยพอเราไปฝันมันก็เลยไปคิดไงฮะว่าเราแบบติดกับดักอะไรบางอย่างแล้วเราเนี่ยจะสามารถสะบัดมันหลุดได้หรือไม่ฉะนั้นการฝันว่าติดกับดักก็คือการที่เรากลัวกับอะไรบางอย่างบ่อยๆที่รู้ตัวและไม่รู้ตัวนั่นเองฮะ และ 10 ครับฝันว่าฟันหัก ถ้าหากว่าเราฝันว่าฟันหักเนี่ยตามความเชื่อของไทยโบราณก็จะบอกว่ามันคือจะมีการสูญเสียเกิดขึ้นใช่ไหมแต่ตามจิตวิทยาเราก็อธิบายไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าการที่เราฝันว่าฟันหักนั้นมันแปลว่าเรามีความกังวลแบบเยอะมาก รู้สึกถึงความไม่มั่นคงในชีวิต ไม่มีอะไรที่เราสามารถที่จะไปเกาะไปจับมันได้เลย ก็มีความคาดหวังกับบางสิ่งบางอย่างเอาไว้สูงเกินไป และจิตใจมันรู้ว่าเราไม่สามารถไปถึงจุดนั้นได้ มันก็เลยเป็นที่มาของความฝันว่าทำไมว่าฟันถึงหักนั่นเองฮะ เป็นอย่างไรกันบ้างล่ะครับกับเรื่องราวความฝันในวันนี้ต้องบอกเลยว่า ความฝันเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ธรรมดาเอามากๆเลยก็ว่าได้นะ เอาเป็นว่าใครฝันอะไรบ่อยที่สุด หรือว่าอยากฝันแบบไหนก็บอกกันได้ ที่สำคัญนะฝากคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอด้วยแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมPjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ